ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะมื้อนี้แอดก็เดินทางมาตาม ต่องวดเนาะค่ะ ของปู่72เนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะซึ่งงวดที่แล้วเลขเพิ่นเข้าเต็มๆคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแอดก็บ่พลาดที่สิติดตามถามข่าวไปฝากไปต้อนพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกท่านเนาะค่ะค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะพี่น้อง เพื่อที่สิบ่พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่องพรพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะก่อนสิเข้าไปกราบปู่72นะคะแอดก็สิพามายางส้ม ต้นชวนชมเนาะค่ะของปู่72ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ ก่อนสิไปเบิ่งตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องป้องป่ายเด้อค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจในคลิปนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะซอยกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเนาะค่ะซอยกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ถูกหวย ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก่อนเฮาสิไปหาเลขหาเบอร์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หาตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะแอดกับผ้าซองกันเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะมาย่ำใดก็สะอ่อนแต่ต้นนะนี่ปูนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะวันนี้เรามาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะพี่น้องค่ะการนะคะปู่
ค่ะนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรเจริญพร ฝนตก ได้ดีแล้ว
อากาศดีนะปู่เนาะ
งาน ตกใส่ สาม นี่ละที่ถ้าผู้เอาที่แรกอะนี่ละจับให้ก็คือว่าจับตัวนี้นะที่ให้เบิ่งเนี่ย
ค่ะ
คือ30เนี่ยผู้ใดนั่นก็ไปจับเอา
ค่ะ
เพราะมันสิมาอยู่ตลอดนะ
จ้ะ
คือมาหาเรียน3
ค่ะ
ค่ะ
คือเขาให้3ตัวเดียวงวดก่อนเขาก็ให้9
ค่ะปู่
ให้9มันก็ออก92กับ59อันนี้เขาให้3 มันก็ติด3บนละ3ล่างด้วยนะถ้าวิ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาจับมาก็จับ30 39ก็มีแค่นี้ที่เขาเน้นให้นะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เขาวงกบไปที่แรกนะ
ค่ะ
อันนี้แค่กันแค่รถมาเอามา
ค่ะ
ลงไปแล้ววัน
ค่ะได้ท้ายไว้เบิดอยู่ปู่เทิง
งานอันละ
นะ
คือเขาเน้นแล้วนะเน้นแล้วมามันก็คนเลย ลงตัวใดเขาเจ้าก็อยากอันจากดังน้ำก้น
ค่ะ
ก็เลยอัน ญาติมันซื้ออะไรก็เลยเสียงสน
ค่ะเสียง <laughs> ค่ะ
ก็มาเนี่ย ก็ไปซาตัวอื่นนะก็มาซาออกหนี
ค่ะ แม่นปู่พูดละคันมันมาตัวนี้กับตัวใต้กันอยู่หันได้หลาย
บ่แล้ว
นี่ แบบคู่นั่นพูด
เฮาซาออกแล้วจัดนี้ซิดินี่คือตัวเฮาวงแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือยานมันซื้ออะไรมาหมู่มาตรงนะซุมื้อก็ตรงบ่ได้บัตรเขาเจ้ามานี่ลงตัวไหนเขาเจ้าก็เอาไปเบิดบัตร
ค่ะ แม่นแม่น
ก็เลยสร้างกระแสพอดีเลยก็เลยตัดตัวนี้ออกตัวนี้
ค่ะ
ความคิด
ค่ะ
นี่เห็นว่าตัดมาพี่นี่ตามันก็
ค่ะ
มีเด้ถ้าวิ่ง8กับ3มันวะถ้าใช้กันคือเขาเน้นตัวนี้แล้วนี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
30นะ
ตัวที่แล้วไปจริงจังกับตัวนี้พี่ละแห้งปู
บ่แล้วก็เอา0ไปใช้ก็ได้ถ้าผู้ฉลาดนะ คือจัดนี้ยามมันซื้อบ่ได้
ค่ะ
นี่ว่าจะมาพยายามบังไว้นี่ล่ะ
ค่ะ อืม
แต่มันแห้งหน่อยยังซื้อยากถ้า
ค่ะ
ขออนุญาตหันได้บ่ค่ะปู่
ได้ไหมหันไหม มันมานักดอก <laughs>
<laughs>
ไม่ไหว นั่นก็จับลอตเตอรี่ไว้คือเลขอะนี่ล่าสุดก็คือเก่าละ
ค่ะ
ตัวนี้พยายามจับไปแต่เดี๋ยวนี้เฮาเน้นตัวนี้นะเน้น9กับ 5เด่น 9กับ5
ค่ะปู อืมนี่ เด่นเก่ากับหาเนาะปูเนาะ
แม่น สองตัวนี่คือพยายามมัน
อืม ค่ะ
ถูมาใส่ถ้ามีตัวใส่ก็พากันใส่เอาถ้าบ่อันมักน้ำปูจับ
ค่ะ ค่ะ
เอกอะ คือ
แต่ว่างวดนี้ก็สิออกช้าในจักหน่อยเนาะปูเนาะออกวันที่17เนาะงวดนี้
ใช่ลำดีนะ
เนาะ
จังมัน
<laughs>
นี่ก็ คือคำนวณเนี่ยกันนั่นเนี่ยแหละตอนกายมันแต่กายคำนวณของเราบ่ใครนั่นดอกมันบ่ใครหลุดดอก
อืม ค่ะ
ถ้าเฮาสิประกอบถูกบ่นะ
ค่ะปู ล่างนี่ก็สิมีสามหางเนาะปูเนาะ
ก็บ่ แม่นเฮาประกอบ
บนก็ซ้ำว่า
คือนี่คือตัวเทิงๆล่ะเฮาเน้นไว้แล้ว
อืม ตัวทั้งเทิงเนาะ
แม่น
อืม
คือการเฮานั่นไปถ้าเฮ็ดนั่นหลายคู่มันก็เบิดเงินหลาย
ค่ะปู
แล้วปันเอาลงหน่อยคู่
อืม
มันปัดซื้อบ่ได้
ค่ะ
นี่แหละหลักสำคัญมันน่ะ
ค่ะ
ถ้าปล่อยบนคู่นึงล่างคู่นึงนี่
ค่ะ
เดือดร้อนมันลำบากถ้ามันถึงมางวดสองงวดเท่านี้เดือดร้อน
ค่ะ จ้า ค่ะ
จักยังไงเราให้เขามา
ค่ะ
<laughs> นี่ล่ะแนวทางมันก็มีเขามีรถนั่นก็วาสนาบ่ดีซื้อไปมันก็บ่ถูก
อืม แม่น แม่นปู
วาสนาเขา
เพิ่นได้คันเพิ่นเห็นโตมันบ่ถูกนี่เพิ่นมักหลายแท้เด้ปู่
แม่นวาสนาเฮาดอก
เออ เออ <laughs> โตมันออกบ่มักบัดนี้มักโตมันบ่ออกพุ่น
วาสนา บุญกุศลที่สร้างมาน่ะ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์ทุก เชียนทุกปู่หยังเพิ่นก็อยากให้ถูก
ค่ะ
<laughs> บ่ถูกก็อย่าไปโทษเพิ่น
ค่ะ แม่นค่ะปู่แม่น
<laughs> บ่มักก็ผ่านไป
ค่ะ
ให้เป็นแค่แนวทาง
ผู้ใดมักตัวใดบุญพาวาสนาบ่เท่ากันเนาะปู่เนาะ
แม่น แม่นถ้ามีวาสนามีโชคมีลาภมันก็ซื้อไปได้มันก็ถูกดอก
ค่ะ
จะไปกินหยังหลาย
อืม
ถ้ามักก็จัดบ่มักก็ผ่านไป
อืม
ราคาที่แม่นของเฮาเฮ็ดซื้อไปจั่งใดมันก็ถูก
ค่ะปู่
แล้วมาหันเอา ลอตเตอรี่ไว้งวดก่อนมาวงกลมแล้วนะ
ค่ะ
ซื้อชุดเดียวเนี่ย
ค่ะถือซ้ำบ่ปู่
<laughs> เอ๊ะ
ถือซ้ำเลยแม่นบ่
นี่ นี่
โอ
โอ
ก็ยัง
้
้
ว่าวงไว้แล้วเนาะนี่วงให้นะ
เออ ค่ะ
ญาติอัน FC บ่ได้ก็เลยอันญาติมันดังนะ
อ๋อ
วงแล้วก็เลยจัดนี้
ค่ะ
เห็นป่ะ
อ๋อค่ะปู่ขออนุญาตนะคะเด้อโอ้จับตัวหมานก่อนเลี้ยงงามๆให้ปู่จะเข้ากัน
นี่คือ ก็นี่ให้แล้วลางนี่ก็ยังว่าเอาลอตเตอรี่ไว้ บ่เชื่อกัน
อืม อ๋อ
มันมีแค่นี้นะมันมีบ่หลายเขาเจ้ามา
ค่ะ
บ่ใครไปซื้อดอกแต่เขาเจ้ามาหาจังได๋เขาเจ้าบ่มาก็บ่เอา
อืม
อืม
เขาเจ้าก็เอาโชคมาส่งให้ฮอดหม้องฮอดบ่อนเนาะปู่เนาะ
กับเบิ่ง แม่นก็วงกลมแล้วก็เลยจับไว้ให้โยมเบิ่งซุมโยมซุมนั้นก็พอได้ใช้อยู่ดอก
อืมค่ะ
ว่า นี่คือเฮาคือว่าเก้ากับ03นี่คือเฮามัก03แล้วนี่มันสิมีแล้วสองตัวสิหาแต่หลักร้อยใส่นะอยู่นี่
ค่ะ ค่ะ
จะหาหลักร้อยมาหมุนหากับจาก03นี่เขามาฝันเห็นนั่นบัก38ใช่ป่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตานี่ไว้ซื้อดอกนี่ประกอบไว้ซื้อมันสิ มาจากไหนตาบัก8มาที่บัก8 มาตาบัก8ใส่03นี่มันก็ได้
ค่ะ
เต็มๆเลย
ค่ะอืม
ค่ะ เนาะ
คือมันมาต่ำคือเฮามาย่ำบัก83 คือจากไว้นี้จากกันจาก30บ่คิดว่ามันสิมานำกัน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ปูได้ลอตเตอรี่
อืม
แล้วเลขก็ว่าหลายเลขเลข
อ่าเออสี่
เขาก็บอกว่าสองคู่นี้นี่แล้วทุกมันแก้กันซื่อ
ค่ะ อืม
วันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเอา
อืม
แต่ปล่อยหน่อยๆแต่เก่ามันบ่พอ3-4มื้อนี่มันสิ
ที่
มา เอาร้านนำกันตอน
<laughs>
ลอตเตอรี่ตาอะไรนึงบ่มีแล้วเด้ลอตเตอรี่ก็เจ้าบ่คือกันเจ้าเมื่อ
ค่ะ
ก็นั่นอยู่ แต่ปล่อยหน่อยมันเป็นซื้อบ่ใครได้
อืม
มาเฮาก็ ย่านบ่ได้ก็เลย หลอกหน้าหลอกหลังอยู่ได้
ค่ะ
<laughs> เขาเจ้าได้เต็มๆอยู่
<laughs> สับขาหลอกปานใดก็
สับขาหลอก
ก็ยังมีออกมาหลายอยู่แม่นบ่ปู่
โอ้หลายประเด็นอันไหนอันบ่ได้นี่นี่เห็นป่ะจานไปเบิดนี่บัก 39 98 97 38
ค่ะ แม่นๆ อืม
ออกมาตัวไหนแม่นบ่เลยนี่เห็นป่ะ
ค่ะ
สับขาหลอกหลอกไปเขาวงกับได้แรกแล้วนี่จานมาหลายลองกินหลายๆตัวก็นะบัด
อืม ค่ะ
เขียนไปแม่นเบิดเขาเจ้ามาเบิดอ่ะ
ค่ะ <laughs> เออ
<laughs> ก็ย่านมาเหลือแต่30นี่ไหม
เออ
ได้จัดงี้
จากนี้ซ้ำ
จัด
มาซ้ำติปู่
บ่จัดอันให้เจ้ามือ
จากซุมอื่นเออให้ซุ
จัด
ให้เจ้ามือหลงทางก็บ่หลงนำอยู่ติอั้นไปเบิดติ
บ้านนี้30นี่
บ่เว้าถึงซุมออกมาน่ะไปอั้นวัดลัดไว้เบิดแล้ว
แม่น แม่นอันละนี่ซึ่งบอกมานี่เขาเจ้า
ค่ะ
บ่นั่นไปเพราะเฮาสะบงทำวงมันสิซื้อบ่ได้มันสิ
ค่ะ
ค่ะ
เอาไว้เบิดนะใครเอาจองไว้ให้ตัวนึงอยู่
ค่ะ <laughs> เออ
อีหยังมันบ่มา0383 038
เนาะคันมาตัวนี้ก็สิไคได้ล่ะปู่
ว่าถือเบิดแล้ว
เออสิได้นำหมู่แหน่อยู่
เพราะว่าเขาเจ้าอันไว้เขาเจ้ากันบ่ค่อยนั่นดอก
อืม เอาไว้แต่ต่องวดพุ่นเด้ล่ะปู่
เอ้ยก็ตัวนี้ตัวเขานิ่นนะนี่
อืม
อ๋อนี่ไหนแล้วแต่ที่แรกไงรอบหลังมากกันนี่
ค่ะ อืม
วงไหนแล้ว
ค่ะ
<laughs> แต่มาไทยอ่ะ จับกาจับเขาก็จับนี่เนี่ย 30 39แล้วยังบอกอยู่
อืม อืม
ค่ะ
มื้อนี้ได้จับนี่จับนี่จับนี่ก็59นี่ล่ะ
อืม อืม59 58เนาะปู่เนาะ
แม่น
อืม
นี่แค่นี้เลขบ่หลายมัน
ค่ะ
ห้อมๆ
อืม หน่อยๆแข็งๆเลยเนาะปู่เนาะ
แม่นแล้วแค่นี้ละกระทบมาถงก็บ่เปลี่ยนกันหลาย
ค่ะ
นั่นก็อยู่กับวาสนา
ค่ะ โอ้ ปู่โชคดีกว่าหมู่ปู่ได้ลอตเตอรี่ มีคนเอามาส่งให้ฮอดวัดแล้วติปู่
บ่ใครนั่นเนาะซื้อก็บ่ใครนั่น
ค่ะ
บอกไทบ้านลางเที่ยก็ เขาบอกแต่อยู่นำกันลางเที่ยโอ้วาสนาเนาะ
ค่ะ
บ่เอาก็บ่เอาเด้
ค่ะ
เอาตัวบ่
อือฮึ
<laughs> ตัวบ่ถือคน
ค่ะ <chuckles>
บ่ว่าพระบ่ว่าโยม
ค่ะ <chuckles> บุญบ่มีนี่แหล้วปู่บ่ได้
แม่น แม่นถ้าบอกวาสนาเป็นวาสนาแนวมัน
ค่ะ
จับมือใส่ก็บ่ได้คือเขา
ค่ะ แม่นปู่แม่น
ตัวใดมันก็นั่นละวาสนามีมันก็ออกบ่มีมันก็บ่ออกซั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
มาสองบ่
ค่ะ
มาสองคนแม่น อืม
ฝนตกแฮงมาทั้งพุ่นทั้ง
อืม มันสิมาแรงมาแต่ทางนี้แหมปู่ ทางไชยวานบ่แรงเดะ ทางติด
พอดีมัน บ่ไง
อืม
ไปก็มันซื่นละบาดนี้
อืม
ไป
แต่อ้อมมาแต่ทางปู่ทางพุ่นน่ะแรงอ้อมมาทางพุ่น
แม่นขึ้นเทิงพุ่นล่ะ
ค่ะ แรง
แล้วมีแค่นี้ละ
ค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะ
ตอบแล้ว
จั่งใดก็ได้
คำนวณแล้วพอดีละเพราะว่ามันหลายสูตร
ค่ะ
100กว่าสูตรเอ็ดว่าไง
ถอนมาแล้วแม่นบ่คะปู่นี่
ห้อมแล้วนะ
ห้อมมาไว้
แม่น แล้ว สิมีเห็นอยู่ดอกงวดนี้ก็ได้ซั่นก็ เอาตัววิ่งไปเรียนรถนี่
ค่ะ ถ้าวิ่ง
เก้าจับเก้านะ
วิ่งเก้า
วิ่งเก้าแม่นบ่ปู่
เก้ากับห้า
เก้ากับห้าวิ่งเก้ากับห้า
จำไว้แม่น บนล่างเก้ากับห้า
วิ่งบนล่าง95ค่ะ
แม่น
อืม
เพราะทางมันมา
ค่ะปู่
ทางมันมาน่ะที่เห็นเพราะว่าเก้าน่ะ ตัวมหันมันก็มาสามมันสิมาบนมาล่างงวดก่อนกับว่ามาเก่ามันก็มาบนมาล่าง
ค่ะ
วันนี้ก็ทางเก่ามันทางเก่าเก่า
อืมทางเก่าแม่นบ่ปู่
นั่น เก่า
อืม
เก่าบักหา ถ้าประกอบจักสิถูกบ่ถูกเท่านั้น
ค่ะ แต่ว่าตัวสูตรมันนี่บ่หลุดจักเทื่อเนาะปู่เนาะมาตลอด
มันบ่ใคร นั่นดอกถ้าลดก็สิลดสูตร01ไปมันก็สิมีคู่นะ
ค่ะ ค่ะ
มันลดนี่สูตรนี่มันลดเด้
อืม
ลดนี่แต่เฮาบ่จับตัวนี้เฮาเน้นตัวนี้นี่
อืม ค่ะ ค่ะ
3930นี่
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เฮามาเฮ็ดใหม่แล้ว
อืม
ถ้าลดเนี่ยคือถิ่มเลยเพราะว่าสูตรเฮาหลายมันหลาย
ค่ะ ค่ะ ตกมาปีนี้ก็สิเข้าที่เข้าทางแล้วเนาะปู่บัดนี้เนาะ
แม่นตามนั่นงวดสิมามันก็ออกบ่แม่นมื้อเด้
ค่ะ
ออกวันเลื่อนมื้อนึง
เลื่อนออกมื้อหนึ่งเนาะเลื่อนช้ากว่ามื้อหนึ่ง
แม่น ก็ นั่นไปพิจารณามึงเอามันแจมกับว่ารุดได้เพราะว่ามันถูกบ่ถูกมือถูกเว้น
ค่ะ ค่ะปู่
แต่ทางเดินมันเดินไปทางไหนมันก็ไปทางนั้นล่ะ
ค่ะ
ถ้าตามสวนมันใครนั่นล่ะ
ค่ะปู่ วันนี้ก็สิขอบคุณปู่หลายๆเด้อค่ะค่ะขอบคุณค่ะปู่ค่ะ
เจริญเจริญเจริญเดินทางปลอดภัยสุขมันทุกผู้ทุกคน
ค่ะ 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 ค่ะพี่น้องปองไปค่ะนี่ก็ เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะปล่อยต่องวดของปู่72เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะพี่น้องเด้อค่ะทางช่องเสนอเป็นสื่อกลางหรือว่าเป็นเพียงแนวทางฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปเท่านั้นเนาะค่ะมักกะจัดจวดจัดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะพี่น้องถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมีตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะซึ่งปู่เพิ่นก็มั่นใจเนาะค่ะงวดที่แล้วของเพิ่นก็เข้า ตรงๆเนาะค่ะ30เนาะค่ะพี่น้องเด้องวดนี้ก็คิดว่าสิเข้าคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็เอาไปพิจารณาเนาะค่ะมักกะหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วแอดก็ขอให้ สุขภาพแข็งแรงให้มีแต่คำว่าร่ำรวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะเงินไหลกล่องทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อให้เฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านค่ะสวัสดีค่ะ